สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ RMU Special Report นะคะพบกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติค่ะ ที่วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะบริเวณด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของการ ซักซ้อมในส่วนของการทำความเข้าใจของบัณฑิตนะคะในการที่จะเตรียมตัวเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วนะคะและวันนี้ก็เป็นวันซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรวันที่ 3 แล้วนะคะวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2558 และขณะนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่กับนะคะว่าที่บัณฑิตนะคะทั้ง 3 ท่านนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอบถามพูดคุยกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็กระบวนการฝึกซ้อมต่างๆนะคะ ว่าแต่ละท่านรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความพร้อมมากแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะเข้าทำการรับจริงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห คุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากเลยนะคะสำหรับทั้ง3ท่านนะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้จักนะคะเพราะว่าน้องๆทั้ง3คนนี้ ปีนี้เป็นว่าที่บัณฑิต แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นนักศึกษา แล้วก็เป็นกลุ่มผู้นำนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แล้วก็รวมไปถึงงานสาธารณกุศลต่างๆ ด้วยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายเรืองฤทธิ์ประดิษฐ์จาครับจบสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
โอเคค่ะอีกหนึ่งท่านหนุ่มหล่อเสื้อส้มนะคะคนนี้
สวัสดีครับผมชื่อนายพัชระพลอยวิเลิศนะครับเป็นว่าที่บัณฑิตที่เรียนสาขาบริหารธุรกิจบัณฑิตคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับอีกก้าวหนึ่งผมก็จะได้รับปริญญาแล้วครับผมขอภูมิใจมากครับกับพ่อกับแม่ผมที่เลี้ยงผมมาขอบคุณครับ
โอ้โหอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับผมว่าที่ร้อยตรีคาเวียโสภูมิครับจบ บริหารธุรกิจบัณฑิตการเงินคณะวิทยาการจัดการครับก็อดีตก็เคยทำงานกิจกรรมนักศึกษาเป็นนายกสโมสรปีการศึกษา 2555 แล้วก็เป็นรองนายกองค์การบริหารนักศึกษาปีการศึกษา 2556 ก็รู้สึกดีใจ ตื้นตันใจที่ถึงปีตัวเองรับแล้วภูมิใจทุกปีก็ซ้อมให้พี่บัณฑิต แต่ปีนี้มาเจอตัวเอง ทำอะไรก็ไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้โห ปกติแล้วนะคะทั้ง3ท่านนี่เวลาที่พี่ๆเขาซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยจะมาเป็นเขาเรียกว่าแม่ไก่แม่ไก่นะคะในการที่จะพาพี่ๆบัณฑิตเขาฝึกซ้อมเดิน
แม่ไก่
นางสาวสิริพามนดี
ขวาอะไรนะซ้ายขวาชิดซ้ายขวาเคารพซ้ายขวารับแล้วปีนี้พอมาถึงทีตัวเองเนี่ยต้องได้ไปซ้อมให้เพื่อนคนอื่นไหมหรือว่าคนอื่นยังต้องมาซ้อมให้ตัวเองอยู่
นางสาวชยุวันจำนงพันธ์นางสาวทิพย์แซ่สื่อนางสาวสุภาพร นางสาวจุฑามาศแทนทอง นางสาวจุฑามาศโพธิศักดิ์
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยครับตัวเองยังเอาไม่รอด
นางสาวจุฑารัตน์สารสาร
ตัวเองยังไม่รอดเลย
นางจุรีมาศเปลี่ยนใส
ตอนมาซ้อมก็ทำได้นะครับแต่พอถึงทีตัวเองจริงๆมันก็ลำบากเหมือนกัน
นางสาวเจษฎาวงศ์ นางสาวสุดาอ่อนสา นางสาวกัญญา
โอ้โห
ครับ
นางสาวฉัตรยา
แล้วเขา
หรือว่ามันเป็นความตื่นเต้นก็ไม่รู้
พลวัฒน์นางสาวชนิสรภูโท
เข้าใจหรือยังพอเวลาไปบอกเขาว่าเอ๊ะทำไมทำไม่ได้แล้วพอถึงคราวตัวเองรู้แล้วใช่ไหมว่าความรู้สึกเป็นยังไง
นางสาวชนิชนาไพเดช
แรงกดดันมาเยอะเลยครับ
นางสาวชลาภรทรัพย์บุตรนางสาวพลังกร
โอ้โหอ่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่
นางสาวชนิดาหอม
พูดว่าอะไรยังไงบ้างตอนนี้ลูกกำลังจะรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วอ่ะน้องแม็ก
นางชนิดาวงสุวรรณนางสาวอ้อ นางชาวัฒน์เชียงเก่า
ตอนนี้พ่อกับแม่ก็
นางสาวชุติแสงจันทร์นางสาวชุติพรแดนคำวัน
ยังไม่ได้พูดอะไรว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันที่ 11 ครั้ง
นางสาวชุติมา
โอ้โ
เดียว
กัสมันนางสาวชุติพร
หอ่ะ
ว่าจะมาทั้งครอบครัวเลย
นางสาวสุภพรไผ่ดงกลาง
จะมีแบบว่ามหรสพสมโภชอะไรที่บ้านไหมคะ
นางสาวสุดาเสนา นางสาวชุติวันจันทร์มงคล
อันนี้ยังไม่รู้ครับเพราะว่า
นางนัทนันท์
สมโพธิทุกวัน
นางณัฐพลศรี
<laughs> เขา
ว่าสมโพธิทุกวันนะ
ท่านยังไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจากว่าบอกแค่ว่าจะมาเฉยๆครับ
นางสาวนิชา นางสาวนิชาภาการ นางสาวดวงมาลาภักดี
อ๋อคุณ
ครับ
ปัญญา
พ่อคุณแม่อยู่ที่ไหนคะ
นางดาราหอทอง
อยู่บ้านครับอยู่กันทรวิชัย
นางสาวดารุวรรณ
กันทราวิชัยออกไม่
ครับผม ครับ
นางสาวเตือนจิตโภพนา
ไกลมากน้องต้นล่ะคะคุณพ่อคุณแม่พูดว่าอะไรกับยังไงกับเราหรือยังคะว่าลูกกำลังจะ
นางสาวทัศนาดงกำลัง นางสาวพิรวันตั้งวิวัฒน์นางสาวพิยมนจันทบุรงนายเทิดพงษ์ภูประหยัดนางสาวธ
เป็นบัณฑิตแล้วเนี่ย
ยังครับมาวันที่11เหมือนกันฮะมาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
นาพรทิพย์จำแหน่ นางสาวชัยนกป้อมเกียรตินางสาว
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นคนร้อยเอ็ด
พัชนกภูผา นางสาว
เป็นคน
นะคะ
ธัญลักษณ์ประจัน
ร้อยเอ็ดฮะ
โอ้โหพี่นึกว่าเป็นคนมหาสารคาม
ตะนางสาวทานทิพย์แจ้งสนาน
อยู่
นะคะ
นางสาวธิดาทิพย์แดนสิงแก้ว
มหาสารคามโดน
อ่ะแล้วทางนี้นะคะ
นางสาวธีรนันท์พงศธร นางสาวธีรพรทวง
คุณพ่อคุณแม่ว่า
อ๋อ
ศรี
ไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ผมก็ยังไม่บอกอะไรมากครับ
นางสาวนงนุชสุขตะ นายนนทวิทย์แก้วหานา
ผมขอแค่ขอบคุณเขา
นางสาวนภาพรจำนงยงนางสาวนริชาขันตรีนางสาวนริชาเขียวศรีนางสาวนริชาอุตมะดวงแจ่ม
ที่เลี้ยงส่งผม เลี้ยงผมมาจนถึงตอนนี้จนถึงผมเรียนจบ
นางสาวนฤทัยศรีแสงจันทร์นางสาวนฤมลบัวคำภู
ผมรู้สึกภูมิใจมากที่มีพ่อแม่ที่ดีอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
นางสาวนนภาสงกรานต์สุข
อ่ะ
นางสาวณฐาทอง
แล้ว 3คนตอนนี้เนี่ยมีการมีงานทำเรียบร้อยกันหรือยังคะ
นางณัฐรินทร์ดีมา นางสาวพิยดากำหนด นางสาวณัฐวรรณแสงโชคนางสาว
อ่ะคนนี้ ทำงานที่ไหนคะ
มีแล้วครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลคณะแพทย์ของ
เมยาแสงโย นางสาวณัฐยาพลสวัสดิ์ นางสาวณพึ่งสุภวานางสาวณพงศ์พงกร
มหาลัยมหาสารคามนะครับอยู่
นางสาวพิทยานามบุรี
ประจำแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินครับหรือห้อง ER ครับผม
นางสาวพิทยา นางสาวพิทยาศรีสาภูพันธ์นางสาวนิตยาพรศรีจำปา
โอ้โหใครที่เจ็บป่วยฉุกเฉินติดต่อน้องแม็กได้เลยถูกต้องไหมคะ
นางสาวนิพาพรทิพย์ นางสาวนิพาพรภูมิ
แล้วน้องต้นนะคะ
นางสาวนิพาพรศรีวัน
เช่นเดียวกันครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลคณะแพทย์มหาลัยมหาสารคามเป็นเจ้าหน้าที่
นางสาวนุกูลเกล้าพันเสนา นางสาวนุจรีพรชินสอง
เวชระเบียนเจ้าหน้าที่ห้องบัตรนะ
นางสาวนุจรีกันแคล้ว
อ๋อ
ครับผม
นางสาวนุชนาถสวน
อ่ะ
ครับ
มนัสนางสาวนุชมาแสงธารานางสาวนิติดามาสนา
ส่วนผมก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ในบ้านครับก็เปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟครับอยู่บ้านครับ
นางสาวเนตรนภาวงจำปา
โอ้โหเรียกได้ว่าบัณฑิตของมรมเราทุกคนนะคะเก่งด้วยมีคุณภาพด้วยตอนนี้ถึงแม้จะจบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนมีงานรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอีกนิดนึงค่ะอยากจะให้ทั้ง 3คนช่วยกันฝากนะคะฝากถึงนะคะ
นางสาวเนตรนรีมัก นายบรรจงพรโพนางสาวบังออนเครือแวงมน นางสาวบัวลอยบุญเกิดนางสาวสุจิตาคำแดงใส นางสาวเบญจวรรณชมปากคานางสาวเบญจวรรณพิมกลาง นางสาวเบญจวรรณศรีโยแก้วนางสาวปนัดดาเลิศศรีดานางสาวปนัสยาจันดาลีนางสาวปณิดาโพทองนางสาวประภาคุณสโพ
บัณฑิตทุกๆคนที่ตอนนี้กำลังซ้อมกำลังบางคนหดหู่บางคนแบบว่าซ้อมยังไม่ได้สักทีจะมีวิธีการยังไงที่จะให้เขามีกำลังใจในการฝึกซ้อมแล้วก็
นางสาวประภาวดีขาวกลาง นางสาวพหุสตางพาเวศนางสาวประภัสสรเจนวิจาวงศ์
รวมไปถึงน้องๆที่กำลังจะเป็นว่าที่บัณฑิตในปีต่อๆไปด้วยอ่ะเริ่มจากน้องแม็กก่อนค่ะ
นางสาวประภัสสรปทุมชัยนางสาวประวัสมามีแก้วนางสาวประภาทิพย์ชาภูทรนางสาวประภาพรวณิบุตรนางสาวประภาพันธ์คงในสง
ครับ ก็ขอฝากว่าให้ทุกคนตั้งใจนะครับถึงแม้มันจะเหนื่อย
นางสาวทานทิพย์ระดาวันนางปราโมทสิริ
จะลำบากอาจจะทำผิดถูกบ้างก็
นางสาวปวีณาปัญญาศรีนางสาวปัสกมลสุพรรณโชค
พยายามครับ กว่าจะจบมา4
มาค่ะ
ครับผมก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่กำลังจะจบหรือว่ากำลังเรียนอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ทุกๆคนที่มาเรียนอยู่นี่เป็นความหวังของพ่อแม่ทุกคนครับ สู้ๆครับอดทนนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
น้องต้นฝากถึงน้องที่ กำลังเรียนอยู่แล้วก็บัณฑิตที่กำลังท้อถอยในการซ้อมหน่อย
ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับให้ตั้งใจเรียนนะครับเก็บทั้งวิชาการวิชาคนนะฮะกิจกรรมทุกอย่างในรั้วมหาลัยเป็นประสบการณ์ชีวิต นะครับ ก็จบแล้วจะได้มีงานทำอย่างภาคภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่บัณฑิตเพื่อนๆบัณฑิตที่กำลังซ้อมอยู่ตอนนี้นะครับก็ให้ตั้งใจซ้อมพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ทำให้ดีที่สุดเพื่อภาพออกมาจะได้สวยงามเป็นความภาคภูมิใจของเราอีกครั้งหนึ่งของช่วงชีวิตคนครับผม
ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ทุกคนจะได้เก็บภาพความประทับใจนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะเชื่อว่าครอบครัวของทั้ง3คนเนี่ยคงจะแต่งตัวสวยงามใส่ชุดไหมใช่ไหมคะน้องแม็กซ์นะคะเพื่อที่จะมาเตรียมพร้อมในการถ่ายภาพแสดงความยินดีกับลูกๆหลานๆของท่านเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเต็มที่นะคะเอาค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะน้องๆทั้ง3คนน้องแม็กซ์นะคะน้องต้นแล้วก็น้องโดมนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆรวมมาถึงสร้างกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษานะคะก็ขอให้ตั้งใจด้วยกันวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3คนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะไปพักทานข้าวได้ค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉินโทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน